างปะอิน
บางปะกงบางปะกง
อ๋อบางปะกง
บางปะกงบางปะอินไม่มี
ไม่มีเหรอ
บางปะอินไม่มีเพลงนี้
เอางั้นเดี๋ยวไปบางปะอินช่วงหน้าแป๊บ
ค่ะแม่อันบางปะอินอยู่อยุธยาค่ะแม่ค่ะ
เราเฮฮา กับตกมันบันเทิง
เครือข่ายที่มีคลื่นมากที่สุด ครอบคลุมที่สุดในทุกพื้นที่ เร็วที่สุด แรงที่สุด เพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดของคุณในทุกความต้องการ และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เราจะอยู่กับคุณทุกที่ เพื่อการใช้ชีวิตของคนไทยทุกคน เครือข่ายที่ดีที่สุดของคุณจาก เอ ไอ เอส ห้าจี
คุณว่าเทพไทยแพงไหมครับ
ไม่แพงนะคะ ไม่แพงนะคะ เพราะใช้แค่นิดเดียวปากก็สะอาดมากเลยค่ะ อย่างหลอด เจ็ดสิบ กรัมเนี่ย ช่วยให้ปากสะอาดได้นานเกือบ หก เดือน หก เดือนเลยนะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ไม่แพงเลยค่ะ
ที่ซาลอน ผมเป๊ะระดับซาลอนแต่พออยู่บ้าน ทั้งแห้ง ทั้งฟู ใหม่ Pantene conditioner เข้มข้นผสานคอลลาเจน ช่วยฟื้นบำรุงเส้นผมตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ ผมนุ่มลื่น ระดับซาลอนได้ที่บ้าน
ระวัง ระวังเคี้ยวเพลินเคี้ยวปีโป้กัมมี่
ยูโร ตอนเช้าคือเวลาที่ผิวดูดีที่สุด แต่ระหว่างวันผิวค่อยๆสูญเสียความเด้งฟู ลองนี่เลย คอลลาเจนขนาดเล็กสามารถซึมลึกลงสู่ผิว ใหม่โอเลผสานคอลลาเจนเปปไทด์ ให้ผิวดูเด้งอิ่มฟูยาวนานตลอดวัน
จะตอนไหนเจมก็โชว์ฟันขาวมั่นใจ ใหม่ Oral-B ทรี ดี White ยาสีฟันสูตรฟันขาว มี Micro Polisher ช่วยขจัดคราบให้ฟันดูขาวขึ้นใน สอง สัปดาห์ พร้อมป้องกันคราบใหม่ ยาสีฟัน Oral-B ทรี ดี White
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า ห้า เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
อืม
ถ้าเป็นเมนูโปรดคนไทย ยังไงก็เป๊ปซี่ อร่อยซ่ากับเป๊ปซี่ คู่ซีอาหารไทย
ใครคือตัวการลับ สิ่งสกปรกในถังซักผ้านี่ก็ตัวทำผ้าเหม็นเลย จัดการด้วยดาวนี่เจลบอลซักผ้า ด้วยเทคโนโลยี Odor Block ช่วยกำจัดกลิ่นอับติดเสื้อผ้า
ผ้าไม่เหม็นแล้ว สะอาดหอมดาวนี่ซักผ้า
พวกเราเฮฮา กับตกมันบันเทิง
วันเสาร์อสมทลงพื้น